ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่บรรยากาศจึ้งมากๆกัน เป็นร้านที่ต้องเดินเข้ามาถึงจะพบบรรยากาศที่เวอร์แบบนี้ ก่อนอื่นปักหมุดมาที่วัดโพเอนแล้วก็เดินเข้ามาในซอย ซอยจะอยู่ตรงข้ามกับซุ้มวัด เดินเข้ามาก่อนอื่นจะเจอสวนมะพร้าว แล้วเดินต่อมาเรื่อยๆจนสุดทาง ก็จะเจอร้านเลยจ้า ชื่อร้านเตี๋ยวโกต๋อง เป็นร้าน feel แบบก๋วยเตี๋ยวโบราณ แค่วิธีการทำก็กินขาดและให้เครื่องแน่นๆแบบเนี้ยสาวรู้ไหมชามละเท่าไหร่ 30 บาท ราคาดีเวอร์มาก แล้วเกี๊ยวก็สามารถตักได้ฟรี เดินมาบริการตัวเองได้เลยจ้ะ ทอดมันเนี่ยแนะนำเลยต้องสั่ง เราสั่งเป็นบะยำแห้ง จะเป็น feel ต้มยำโบราณ ส่วนน้ำตกเนี่ยรสชาติไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย จะเป็นรสชาติแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆ เราสั่งมาเป็นบะหมี่แบนคิดถึงน้ำตกสมัยก่อนเลย รสชาติจะประมาณเนี้ย ตัวหมูก็ไม่ใช่ไก่กานะจ๊ะ ให้มาชิ้นใหญ่ ยิ่งตัวหมูตุ๋นตุ๋นมาได้นุ่มๆ แล้วลูกชิ้นมันเด็ดตรงน้ำจิ้ม จะเรียกร้านลับได้ไหม ถ้าเธอปักหมุดมาตรงชื่อร้านอาจจะหลงๆหน่อย แนะนำให้ปักหมุดมาที่วัดโพเอนแล้วเดินเข้ามาจะดีกว่า ฉันเจอน้ำแข็งใสแบบเนี้ยก็แพ้ทางเลย ใส่ข้าวโพดหน่อยขนมปังนิดโรยด้วย